กลายเป็นสถิติใหม่อีกแล้วครับท่านผู้ชมนัก volleyball สาวไทยนะครับ ที่ตัวเลขนะครับ นักกีฬานะครับจำนวนนักกีฬา volleyball สาวไทยชุดล่าสุดนะครับแล้วก็มีดาวรุ่งนะครับ ด้วยนะครับที่ออกไป เล่นลีกต่างประเทศโดยลีกที่ไปเล่นมากที่สุดนะครับ ถึงเจ็ดคนนะครับไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันนะครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะครับ แล้วนี่อาจจะเป็นยุคทองของทีมชาติไทยหรือเปล่าครับหลังจากที่โค้ชออสนะครับ จะกลับมา comeback นะครับ คุมทีมทีมชาติไทยอีกครั้งนะครับพร้อมควันหลงครับการแข่งขัน วีทีวีคัพของเวียดนามนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับว่าทำไมเวียดนามถึงชวดแชมป์นะครับ ตู้เย็นมีอะไรดราม่าอีกนะครับ ใครที่ชอบสไตล์คอนเทนต์ถ่ายทอดสดกีฬานะครับผู้ชมทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งกดทุกอย่างเลยนะครับเป็นกำลังใจให้กับถ่ายทอดสดกีฬาด้วยนะครับพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า สวัสดีครับพบกับถ่ายทอดสดกีฬาอีกครั้งหนึ่งนะครับมาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าสวัสดีครับ พบกับถ่ายทอดสดกีฬาอีกครั้งหนึ่งครับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงครับอัปเดตสถานการณ์ตัวเลขนะครับน่าจะเกิน ยี่สิบ คนไปที่เรียบร้อยนะครับที่จะออกไปเล่นในลีกต่างประเทศนะครับตอนนี้นะครับ เรามาขยี้ กันนะครับว่าใครไปไหนนะครับล่าสุดนะครับ ก็จะไปดูนะครับว่าใครไปไหนนะครับ ต้องบอกว่าเป็นยุคที่ หลังจากหมดยุคของเจ็ดเซียนนะครับที่ออกไปขาแข้งที่ไม่ได้ไปลีกเยอะนะครับด้วยตอนนี้นะครับ นักกีฬาทีมชาติไทยของเรานะครับ มาแรงแซงทุกลีกทุก ทีมเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ ว้าวมากๆครับสำหรับ volleyball สาวไทยของทีมชาติไทยของเรานะครับสองช็อตสองเด้งนะครับด้วยกับการ comeback นะครับของโค้ชออสกิติพลรัชตะเกรียงไกรนะครับกลับมาคุม อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องมาให้กำลังใจกันนะครับว่าสาว volleyball นะครับเมื่อได้โค้ชออสกลับคืนมาแล้วนะครับจะมีการพัฒนาดีขึ้น หรือได้ออกไปเล่นลีกนอก เพิ่มอีกหรือไม่นะครับหลังจากนี้นะครับก็ต้องมาติดตามจับตากันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ โอ้โหวันนี้นะครับต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าสาวไทยเป็นที่ต้องการของลีกนอก มากๆนะครับเราต้องบอกว่า ว้าวๆเลยนะครับ สหรัฐอเมริกานะครับเริ่มจากลีกสหรัฐอเมริกาเลยนะครับสามคนนะครับโอ้โหนี่ครับซาร่านะครับนุสราต้อมคำ อยู่แล้วนะครับ ซานดิเอโก นะครับทีมซานดิเอโกโมโจนะครับหลังจากเล่นฤดูกาลที่แล้วนะครับ ดูครับ แล้วก็มีนะครับพรพันธ์เกิดปราดนะครับออร์แลนโดวาคิลี่นะครับคนที่สองนะครับ คนที่สามนะครับปียนุชแป้นน้อยนะครับ แอล โอ บี บี แอตแลนตานะครับสามคนครับ สาวไทยโอ้โหต้องบอกว่าตึงจัดทั้งนั้นนะครับทั้งสามคนนะครับ ส่วนนะครับธนชาสุขสดนะครับคนที่สี่นะครับราปิดบูคาเรสต์ครับลีกโรมาเนียนะครับโอ้โหต้องบอกว่าไปโลดๆคนเดียวเลยนะครับ คนที่ห้านะครับ ก็จะเป็นนะครับวิภาวีสีทองนะครับอยู่ทีม อาลีเกาหลีใต้อยู่แล้วนะครับสังกัดทีม อ่า ส่วนฮุนไดฮิลสเตทนะครับนี่ครับคนที่หกครับ โสรยานะครับ อยู่กับทีมนะครับเกรเชียนะครับ ของฮาซัคสถานครับ คนต่อมานะครับ ก็ไปด้วยกันนะครับสิริวัลนะครับ ไปเหมือนกันครับ ตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วนะครับสำหรับเกาหลีไม่มีเพิ่มนะครับมีคนเดียวแล้วนะครับสำหรับคนนี้ครับ คาซัคสถานนะครับสองคนครับสิริวัลกับโสรยานะครับ นี่ครับ นี่ครับ น้องไก่นะครับต่อมานะครับวิมลรัตนพันธ์นะครับ จิ จรัสพรนะครับนิวไทเปนะครับ ดารินปินสุวรรณก็นิวไทเปเหมือนกันสองคนเลยนะครับไปไทเปนะครับดลพรสินโพนะครับ ยามากาตะนะครับอามาเน่ยามากาตะ พี เอฟ ยู นะครับทัดดาว นึกแจ้งนะครับ พี เอฟ ยู Blue Cat ล่าสุดก็เป็นยูฟ่านะครับ น้องไก่วิมลรัตน์นะครับรอ confirm นะครับรอเปิดตัวนะครับว่าจะไปทีมไหนนะครับ ที่ดูมานะครับมีสิบแปดคนครับ อัชรพรคงยศครับ เอ็น อี ซี Red Rocket เช่นเดิมนะครับแล้วก็น้องบุ๋มบิ๋มนะครับชัชชุออนมกศรีนะครับวิกตอเรียฮิมิจิเหมือนเดิมนะครับ โอ้โหอยู่ญี่ปุ่นครับดลพรสินโพนะครับทัดดาวนึกแจ้งนะครับ นี่ครับหัตถยาบำรุงสุขนะญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะครับควีน นี่ครับโอ้โหสิบแปดคนครับที่ดูมานะ ดารินปิ่นสุวรรณครับไทเปครับ นุสรานะครับต้อมคำอเมริกา ก็ต้องรอดูนะครับเปิดตัวนะครับน้องไก่วิมลรัตน์นะครับ ที่อ่านมานะครับที่ดูมาสิบแปดคนนะครับ แต่อาจจะทะลุยี่สิบคนในอนาคตครับ แล้วก็นี่ครับยูฟ่าโดนพรสินโพนะครับ แนนทัดดาวนะครับนึกแจ้ง ฮิตาชิ พี เอฟ ยู Blue Cat นะครับ กัปตันนะครับแนนนะครับทัดดาวนึกแจ้งนะครับอยู่ญี่ปุ่นอีกยาวๆเลยนะครับอาจจะเป็น อีกทีมนะครับ ยูฟ่านะครับดลพรสินโพนะครับ ดาวรุ่ง ปิยนุชแป้นน้อยนะครับก็คงจะเป็นจุดพีคสูงสุดแล้วนะครับอาจจะต้องเก็บ ตังค์นะครับช่วงนี้ครับ คงต้องปล่อยให้ดาวรุ่งนะครับเพื่อรักษาสภาพร่างกายนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญที่สุดครับสำหรับนักกีฬา วัยสามสิบอัพนะครับที่จะต้อง รักษาร่างกายนะครับ ชัชชุออนมุกสีทีมเดิมนะครับสำหรับ วิกตอเรียฮิมิจิหลังจากพาทีมขึ้นชั้นมานะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ นัก volleyball สาวทีมชาติไทยต้องบอกว่าส่งออก ตีตลาดต่างประเทศได้ค่อนข้าง จุใจเลยทีเดียวนะครับได้ออกไปเล่นในลีกต่างประเทศเพื่อพัฒนากลับมาพัฒนานะครับ ลีก volleyball ต่อไปเพื่อปูทางให้น้องๆในการเล่นลีกอาชีพต่อไปนะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปขอบคุณที่รับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกอย่างเลยนะครับเป็นกำลังใจให้กับนัก volleyball สาวทีมชาติไทยต่อไปนะครับ ขอปิดท้ายนะครับก่อนจะจบ คลิปนะครับมีดราม่านะครับหรือเปล่านะครับลีกเวียดนามนะครับ สำหรับตู้เย็นนะครับเจอทีมรับรัสเซียนะครับในการแข่งขัน volleyball นะครับ วี ที วี นะครับ ตู้เย็นก็ไม่ได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่า ต้องบอกว่าตู้เย็นนะครับไม่เคยได้ เอ็ม วี พี เลยนะครับทั้งๆที่เป็นตัวทำหลัก ของทีมชาติเวียดนามนะครับมัน เป็นอะไรที่ มันมีอะไรหรือเปล่านะครับ สำหรับตู้เย็นนะครับ เป็นคำถามเกิดขึ้นในใจของชาวเวียดนามแล้วก็ตัว ทีมนะครับหรือว่าชาวต่างชาติหรือก็เพื่อนๆนัก volleyball ด้วยกันนะครับตบทั้งๆที่โอ้โหแต่ละเกมนะครับ สามสิบลูกสี่สิบลูกต่อเกมนะครับทำแต้มให้กับทีมมากมายแต่ไม่เคยได้ เอ็ม วี พี นะครับ ตู้เย็น วี ที วี ครับนะครับในรายการล่าสุด ซึ่งแพ้ให้กับทีมลีกในรัสเซียนะครับ เอ็ม วี พี นะครับโดยส่วนมากในเขาจะเลือกในวันสุดท้ายนะครับในการแข่งขัน อืม ก็ต้องมาติดตามกันต่อนะครับสำหรับตู้เย็นนะครับของทีมชาติเวียดนามเมื่อไรจะเปิดเผยออกมาก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับ